ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนดี มีน้ำใจใฝ่ในศีลในธรรม ด้วยกันทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังรายการคติธรรมสอนใจ ในค่ำคืนวันนี้ ในค่ำคืนวันนี้อาตมาก็จะได้เสนอเรื่องปริศนาธรรม ชื่อเรื่องว่าอยากกินข้าวให้ปลูกใส่ผานหิน คำว่า อยากกินข้าวให้ปลูกใส่ผานหิน ก็หมายความว่าปลูกข้าว ได้แก่การบำเพ็ญทานศีลและภาวนานั่นเอง ผลาญหินในที่นี้ก็คือพระพุทธศาสนา ปฏิบัติให้ถูกต้องตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อีกในหนึ่งปลูกข้าวหมายถึง การทำบุญตักตักบาตรกับพระภิกษุสงฆ์สามเณรในพระพุทธศาสนา รวมถึงการรักษาศีลและการเจริญภาวนาด้วย ผลาญหินหมายถึงบาตรซึ่งทำมาจากเหล็กหรือสแตนเลสเป็นภาชนะใส่อาหารของพระสงฆ์นั่นเอง เหตุที่ทำให้การให้ทานนั้นมีผลมากมีอยู่สามอย่างคือ หนึ่ง ผู้รับมีคุณสมบัติที่สมบูรณ์เป็นเนื้อนาบุญที่ดี สอง วัตถุสิ่งของที่ทำบุญนั้นได้มาโดยความชอบธรรม ก็คือไม่ไปฆ่าไม่ไปโกหกหลอกลวงไม่ไปลักทรัพย์ ของคนอื่นเอามาทำบุญให้ทาน สาม จิตมีเจตนาศรัทธาเต็มเปี่ยมที่จะให้นะคือ จิตของผู้ให้นี่จะต้องเป็นผู้ที่มี มีเจตนาที่เรียกว่าเจตนาครบสามการแล้วก็มีศรัทธามีความปลาบปลื้มเอิบอิ่มใจเต็มเปี่ยม ในการที่จะให้นั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลายให้รักษาชีวิตตนเองและชีวิตคนอื่น รักษาทรัพย์ตนเองและไม่ล่วงล้ำทรัพย์สินคนอื่น รักษาครอบครัวของตนไม่ล่วงล้ำสิทธิในครอบครัวคนอื่นรักษาสัจจะ และไม่ทำร้ายตนด้วยของมึนเมา รักษาให้บริสุทธิ์โดยการฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา ผลของการประพฤติปฏิบัติดีก็จะนำพาไปสู่สถานที่ดีคือสวรรค์ กล่าวคือผลที่เราจะได้รับคือได้เสวยผลคือความสุข ฉะนั้นบัณฑิตนักปราชญ์จึงกล่าวว่าความสำคัญจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ขึ้นอยู่กับความลำบากและอุปสรรค ที่ตนได้รับ ด้วยเหตุผลนี้จึงได้ชื่อว่า อยากกินข้าวให้ปลูกใส่ผลาญหินดังนี้แล คติธรรมสอนใจในค่ำคืนวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาอาตมาก็ต้องขอยุติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ท้ายในที่สุดนี้ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบในธรรม นำตนให้พ้นจากกองทุกข์ประสบสันติสุขแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร